It'll be long walk.
สวัสดีจ้าพี่น้อง โอ้ย ย่างแป๊บนึงก็เมื่อยละ ไปย่าง ชมป่ากันจ้ะ ไปเลย จ้าพี่น้อง ธรรมชาติเริ่มเขียวแล้วจ้ะ ต้นไม้ใบไม้เริ่มโป่งแล้วเนาะจ้ะเนาะ หมดหน้าหิมะก็สิเข้าหน้าร้อนก็ เริ่มโป่งจ้ะ เริ่มเขียวแล้ว ธรรมชาติเริ่มเขียวแล้ว คุณนะไปกับลูกชาย จ้ะ ป่านี่มีเห็ดเด้อจ้ะเด้อ มาเก็บเห็ดผึ่ง นี่จะต้นบลูเบอร์รี่ กำลังแตก ยอดบลูเบอร์รี่ เริ่ม ย่างมาแป๊บนึงเริ่มลิ้นห้อยแล้วค่ะ สวยพี่น้องสวยป่า พยายามเฮ็ดออกสิพาพี่น้องมาเก็บเนาะจ้ะเนาะ ป่าหลังบ้านแต่ไกลๆบ้าน มากับลูกชาย <laughs>
Stop again.
พี่น้องจ้ะต้นบลูเบอร์รี่เด้อนี่เขียวๆนี่บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่
Not blueberry before August.
กำลังปงจ้ะ พุ่นละอีกประมาณเดือน7เดือน8จะเป็นหน่วย จ้ะ ไปจ้ะ ย่างต่อ ป่าจ้ะพี่น้อง หม่องนี้ ปีที่แล้วเรามาเก็บเห็ดเนาะจ้ะเนาะ เห็ดมันปูเห็ดผึ้งบักหลาย เดี๋ยวปีนี้พาเก็บอีกให้มันฮอดหน้าก่อน
Look this one. Yeah? Look this one.
ดอกไม้ธรรมชาติสีม่วง
Så du er fra Span, og så bor på bylegen, så ble det så flyttet til Annen. Så var det ikke dyrt for det bra.
งามคัก สีม่วงบักหลาย
Hjem og så skulle vi ha det sånn, og så kom ut på mandag. Not very costly. Yeah, we come this way too. Many times. Yeah, we go round. Yeah. There, then we go over. And next.
ปลาพี่น้อง ป่าเห็ดป่าเห็ด
Water, clear. You can drink it. Yeah.
น้ำใสๆพี่น้อง น้ำมาจากเขา ที่นาดอกไม้ธรรมชาติ ฝนบ่ตกจะน้ำเลยน้อย ถ้าฝนตกนี่งามเลย เดินแล้วก็เดินเดินเดิน เตรียมอนุบาลเนาะจ้ะเนาะ kindergarten บ้านเพิ่น ช่วงนี้มาเล่นในป่าจ้ะ ดูแลกันในป่า ม่วนเป็นตะม่วนแตกแซวๆอยู่จ้ะในป่า <laughs> เต็มป่าเลยจ้ะเด็กน้อย เตรียมอนุบาลตาหัก เพราะว่าป่ามันแห้งเนาะจ้ะบ่มีฝนช่วงนี้ ต้นไม้กำลังแตกยอดแตกดอก แตกใบ ตะมวน <laughs>
Hei.
เฮ้ย อุ้ย he come. Ah. ไหน You cannot come.
Det er sint, da. Ja.
<laughs> มาเพื่อนเอ้ย <laughs> เอ้ย บอมเสือมีเพื่อนด้วย เอ้ย มีเพื่อนมาหา เอ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล น้อง ต้นฟันสิงโต มีดอกดอกเดียวหนึ่ง เนี่ย นี่ผักกาดสนิม นั่นดอก ฟันสิงโตสีเหลือง ลองเก็บไปชิมบ้างนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าเคยกินแล้วล่ะวะ กำลังอวบๆเดี๋ยวมันสิแก่ก่อน เหลาเลยจ้ะเหลา อึบ อึบ ไป สวัสดีจ้า พี่น้อง มื้อนี้เฮาไปย่างป่ามา พาลูกชายไปเดินป่า ไปได้ผักป่ามากำหนึ่งจ้ะ มีหลายอยู่แต่ว่าฟ้าว ลูกชายเมื่อยก็เลยฟ้าวลาวๆเอากำหนึ่ง <laughs> มื้ออื่นค่อยไปใหม่ มื้อหน้าค่อยไปเก็บเอาใหม่ มันกำลังออกดอก ผักกาดสนิมเนาะจ้ะ ผักกาดธรรมชาติ ผักกาดป่า เอามาลวกกินกับส้มตำ กับป่นแซ่บ น้ำพริกแซ่บ